ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคสงครามสำนักม่านเมฆาตอนที่ 13 เสียงกึกก้องกัปนาตปานฟ้าผ่าเหนือจัตุรัสกว้างคนนับไม่ถ้วนเงยหน้าตื่นตระหนกเพียงเห็นบนฟ้าเปลวเพลิงสีม่วงลุกไหม้เป็นวงกว้างมวลอากาศมหาศาลถูกคลื่นเพลิงยึดครองและใจกลางของทะเลเพลิงสีม่วงเปลวเพลิงสีเขียวใสกลุ่มหนึ่งเด่นชัดถนัดตาเป็นพิเศษไม่ว่าเปลวเพลิงสีม่วงเข้มจะโหมกระหน่ำเช่นไรก็ไม่สะทกสะท้านเพียงหายใจเข้าออกไม่กี่ครั้งเปลวเพลิงสีเขียวใสสามารถกำจัดเปลวเพลิงสีเขียวม่วงที่เข้ามาโจมตีได้ถึงขนาดบอกได้ว่าเปลวเพลิงสีม่วงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเปลวเพลิงสีเขียวใสแม้แต่น้อยเพียงชั่วพริบตาเปลวเพลิงสีเขียวใสสามารถกลืนกินเปลวเพลิงสีเขียวม่วงที่ตอนนี้แผ่ขยายเป็นวงกว้างสรุปง่ายๆก็คือเปลวเพลิงสีเขียวม่วงถูกกลืนกินเมื่อเปลวเพลิงสีเขียวม่วงชุดสุดท้ายถูกเปลวเพลิงสีเขียวใสกลืนกินไปจนหมดสุดท้ายแล้วก็เผยร่างของคนผู้หนึ่งออกมานั่นก็คือกูเฮอร์กูเฮอร์ถูกพลังงานสีเขียวใสถล่มโจมตีจนกากเลือดสุดท้ายก็ร่วงลงมาสู่เบื้องล่างเหล่าบรรดาคนชมข้างล่างเนี่ยสามารถแลเห็นกูเฮอร์ ล่วงดิ่งลงมาจากฟากฟ้าเหมือนซากุนาปีกหัก ด้วยความตกตะลึงเงาร่างของกูเฮอร์ที่ดิ่งลงมาสู่พระสุธาเพียงเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่ตัวเขาจะกระแทกพื้นแต่โชคดีได้หยุนซานที่ใช้พลังงานบางอย่างรับตัวไว้ก็เลยไม่ถึงกับบาดเจ็บสาหัสกูเฮอร์ที่ดิ่งลงมาใบหน้าซีดเซียวได้รับบาดเจ็บเลือดกบปากอีกต่างหากและตัวเขาเองก็สามารถบอกได้ว่าเซียวเหยียนนั้นมีพละกำลังที่มากมายมหาศาลถ้าโจมตีที่ปล่อยออกมาเมื่อคู่เซียวเหยียนไม่ได้เอาจริงทั้งหมดเซียวเหยียนได้ลดทอนพลังออกไปบางส่วนถ้าเกิดเซียวเหยียนใส่พลังเต็มที่ตัวเขาสามารถการันตีเลยว่าวันนี้ต่อให้เขาไม่ตายก็ต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสแน่นอนสายตาของคนโดยรอบที่มองไปที่กูเฮอร์แต่ละคนบอกได้คำเดียวว่าเขาไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นมันเป็นไปได้ยังไงว่าราชาโอสถกูเฮอร์จะแพ้ภายใน10กระบวนท่าพวกเขาคิดในใจว่าเด็กเพียงอายุ20ปีเท่านั้นแต่สามารถคว่ำระดับจักรพรรดิได้นี่ช่างเป็นพลังที่น่ากลัวจริงๆตอนนี้สายตาของทุกคนได้จับจ้องไปที่เดียวกันที่ไม่ใช่กูเฮอร์แต่เป็นคนที่อยู่บนท้องฟ้านั่นคือเสี่ยวเหยียนหลังจากเปลวเพลิงสีเขียวใสได้มาลายหายออกไปเสี่ยวเหยียนยืนกลางอากาศไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยสง่าราศีของผู้แก่งกล้าฉายออกมาจากตัวเขาพวกเจียสิงเทียนตอนนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่เห็นราชาโอสถกูเฮอร์แพ้เสี่ยวเหยียนภายในกระบวนท่าสุดท้ายพวกเขาบอกได้คำเดียวว่าท่าโจมตีของเสี่ยวเหยียนเมื่อคู่คนที่สามารถรับได้มีเพียงแค่ไฮโปตงกับเจียสิงเทียนเท่านั้นส่วนคนอื่นตายห่าแน่นอน ตอนนี้ราชาโอสถกู่เฮ่อแพ้แล้ว เท่ากับว่าเสี้ยนหนามของเราก็หมดลงไปรายหนึ่ง ด้วยนิสัยของเขาในเมื่อตอบรับคำท้าเสี่ยวเหยียนแล้วต่อหน้าฐานะกำนันด้วย คิดว่าคงไม่เสียคำพูด เจียสิงเทียนกล่าวขึ้นมาว่าเสี่ยวเหยียนเองก็ใช้ปานยุทธเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน แต่โชคดีที่เสี่ยวเหยียนสามารถฟื้นฟูปานยุทธได้เร็วกว่าคนอื่น บวกกับว่าเสี่ยวเหยียนยังเป็นนักปรุงโอสถ มีโอสถมากมายที่สามารถฟื้นฟูพละกำลังได้ในเวลาอันสั้น ถ้าไม่เช่นนั้นในขณะที่ต้องต่อสู้กับหยุนซานอีก เดี๋ยวพลังปานยุทธจะไม่พอเอา อีกเดี๋ยวศึกใหญ่เปิดฉาก พวกเราสกัดพวกวุโสสำนักม่านเมคา อย่าให้พวกมันประสานกำลังจัดตั้งค่ายกลเป็นอันขาด ไม่เช่นนั้นจะยุ่งยากไปใหญ่ ส่วนหยุนซานก็เหมือนกับที่เสี่ยวเหยียนบอกไว้ มอบให้เป็นหน้าที่เขาจัดการแล้วกัน ให้เขาต่อกรกับหยุนซานตามลำพัง ใช่เสี่ยงเกินไปหรือไม่ เชียมีเอ๋อกล่าวขึ้นมา วางใจเถิด อย่าลืมว่าเสี่ยวเหยียนยังมีอาจารย์ลึกลับท่านนั้นอีกคน ถ้าไม่ไหวจริงๆ ถึงตอนนั้นข้ากับเท่าเจียน แล้วก็มังกรขนองสมุทรจะเร่งรีบปีกตัวออกมาหนุนเขาอีกแรง ด้วยพละกำลังของพวกเราหลายคน ต่อให้เป็นหยุนซานก็ต้านได้ไม่นานแน่นอน เมื่อศึกใหญ่เปิดฉากข้าจะส่งสัญญาณ ถึงตอนนั้นไพร่พล10,000ที่ลอยอยู่เชิงเขาเหยาเยี่ยจะนำทัพบุกขึ้นมาทันที ได้ยินเช่นนั้นไฮโปตงพงกศีรษะนิดหนึ่ง สายตาจับนิ่งที่หยุนซานแคนหัวเราะกล่าวว่า ถัดจากนี้ต้องจับตาดูตาแก่บัดซบนั่นให้ดี เหนือจัตุรัสกูเฮอที่ใบหน้าไม่มีสีเลือด หลังอึ้งงันไปชั่วครู่ ในแววตาเริ่มทอประกาย แหงนหน้ามองบุรุษหนุ่มชุดดำเรือนร่างสูงเพียวบนฟ้าผุดรอยยิ้มขืด เจ้าชนะแล้ว ได้ยินกูเฮอยอมรับความพ่ายแพ้ด้วยตนเอง เหล่าบรรดาผู้ชมเองก็เงียบกริบ การพ่ายแพ้ครั้งนี้จะเป็นแผลใจของเขาอีกนาน เรื่องของเจ้ากับสำนักม่านเมคาข้าจะไม่ก้าวก่าย กูเฮอกล่าวออกมาสั้นๆ หลังจากนั้นทางด้านกูเฮอก็ทำการถอดชุดเจ้าบ่าวที่ตัดเย็บอย่างดี จนขาดลุ่งลิ่งลงพื้น หันไปกล่าวกับยุนหยุนว่า ยุนหยุน บางทีเจ้าอาจตัดสินใจไม่ผิด ข้าสู้เขาไม่ได้จริงๆ ยุนหยุนพอเห็นใบหน้าของกูเฮอที่มีความซีดเซียวเป็นอย่างมาก และตัวเขาเริ่มตัดพ้อ ตัวนางเองรู้ทันทีครับว่า ตอนนี้กูเฮอสะเทือนใจเป็นอย่างมาก ที่ตัวเขาแพ้กับเซียวเหยียน แต่ยุนหยุนในฐานะคนกลางไม่รู้จะพูดอะไรดี นางอึดอัดเป็นอย่างมาก สุดท้ายนางกล่าวขึ้นมาว่า ท่านไม่เป็นไรใช่หรือไม่ ไม่สาหัสมาก กูเฮอทำการกล่าวต่อว่า ท่านเจ้าสำนักหยุนซาน วันนี้กูเฮอพลาดพลั้ง ย่อมต้องปฏิบัติตามสัญญาไม่อาจก้าวก่ายเรื่องของสองฝ่ายอีกส่วนพิธีวิวานี้ท่านเจ้าสำนักยกเลิกไปแล้วกันขออำลาเพียงเท่านี้หลังจากกูเฮอกล่าวจบตัวเขาหันหลังเดินออกไปโดยไม่สนใบหน้าหยุนซานว่าจะรู้สึกอะไรและไม่ฟังคำตอบของหยุนซานด้วยหลังจากกูเฮอจากไปก็มีเสียงซุบซิบนินทามากมายดังขึ้นอยู่รอบจัตุรัสคนบางกลุ่มที่ถูกเชิญมาโดยกูเฮอและคบค้าสมาคมกับกูเฮอเป็นอย่างดีพวกเขาก็คิดว่าในเมื่อกูเฮอไม่อยู่แล้วพวกเขาเองก็ไม่ต้องอยู่เช่นเดียวกันถ้ากูเฮอต้องการให้พวกเขาช่วยในงานนี้พวกเขาจะช่วยสุดความสามารถแต่ตอนนี้กูเฮอได้แพ้พ่ายไปแล้วดังนั้นพวกเขาอยู่ต่อไปก็ไม่มีความหมายอะไรและเขาคิดอีกว่าต่อให้พวกเขาจะออกหน้าแทนพวกเขาก็คงไม่พ้นความอัปยศอยู่ดีขนาดกูเฮอยังหนีไม่พ้น10กระบวนท่าของเสี่ยวเหยียนและพวกเขาจะเอาอะไรไปต่อกรกับเสี่ยวเหยียนได้ในเมื่อกูเฮอจากไปแล้วก็ถึงเวลาที่พวกเขาเองต้องจากไปเช่นเดียวกันถ้าเป็นคนอัธยาศัยดีก็หันกลับมาประสานมืออำลาต่อหยุนซานแต่ถ้าเป็นคนนิสัยไม่ดีเดินออกไปเลยเนื่องจากว่าศึกครั้งนี้ค่อนข้างจะน่ากลัวเป็นอย่างมากอยู่ต่อจะได้ไม่คุ้มเสียหลังจากเหล่าบรรดาคนที่ถูกรับเชิญมาโดยกูเฮอจากไปแล้วตอนนี้ภายในลานประลัมพิธีก็โหลงเหลงเป็นอย่างมากส่วนใหญ่จะเหลือแต่พวกที่ถูกรับเชิญมาโดยสำนักม่านเมคาพวกเขาเหล่านี้เองก็รู้ครับว่าถ้าอยู่ต่อไปพวกเขาก็อาจจะไม่รอดเช่นเดียวกันแต่ก็ไม่กล้าจากไปเพราะเนื่องจากว่ากลัวสายตาที่หยุนซานปล่อยออกมาหยุนซานตอนนี้น่าจะรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากและถ้าพวกเขาจากไปพวกเขาก็คงพบจุดจบไม่ดีไปกว่าตอนที่อยู่มากนักเหนือประลัมพิธีตอนนี้หยุนซานรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากเขาวางแผนให้กูเฮอกับเซียวเหยียนปะทะกันหลังจากทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บตัวเขาจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในตอนท้ายแต่กูเฮอกลับแพ้เซียวเหยียนภายใน10กระบวนท่าและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือกูเฮอยังเป็นคนรักษาสัจจะเยี่ยงชีพเขาแพ้เซียวเหยียนเขายินดีถอนตัวจากงานแต่งครั้งนี้แล้วนำคนทั้งหมดจากไปโดยดีนี่ทำให้หยุนซารู้สึกโกรธเป็นอย่างมากแผนที่เขาวางมาตลอดกลับพังพินาศลงหยุนซานสบถด่าในใจว่าเจ้าคนโง่เสียแรงที่มีวิชาปรุงยาติดตัวหลังจากนั้นหยุนซานก็ลุกออกมาจากโต๊ะอี้แงนมองไปที่เซียวเหยียน เซียวเหยียนข้ามิอาจไม่ยอมรับ3 ปีเจ้าแข็งแกร่งขึ้นมาก เหนือกลางอากาศเสี่ยวเหยียนเล่มอหยุนซานแป๊บหนึ่งกล่าวขึ้นมาว่าในที่สุดก็นั่งไม่ติดแล้วสินะ แต่ถ้านี่คือหลักประกันของเจ้าเช่นนั้นเราเจ้าสำนักก็จำเป็นต้องบอกเจ้าด้วยความเสียใจสุดซึ้งข่าวครั้งนี้เจ้าจะไม่ได้ลงจากภูเขาม่านเมฆาแบบมีลมหายใจแน่นอนศิษย์สำนักม่านเมฆาทุกคนจงฟังวันนี้ผู้ใดล่วงล้ำข้าไม่เว้น ข้าจะให้คนทั้งจักรวรรดิเจียนหมารู้ว่าผู้บังอาจล่วงเกินเราเจ้าสำนักตายสถานเดียวเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะตายสิ้นเสียงประกาศสิทธิ์อันเยือกเย็นของยุนซานบรรยากาศบนสำนักม่านเมฆาเครียดเขม็งได้บันดล สายลมฤดูศาสตร์โชยพัดใบไม้ผิวตรบชักนำกลิ่นอายเข็นฆ่าอันเข้มข้น แต่ละหนแห่งของสำนักม่านเมฆาตอนนี้มีเหล่าบรรดาผู้อาวุโสตั้งท่ารอนานแล้วหลังจากได้ยินเสียงของหยุนซานพวกเขาเหล่านั้นชักอาวุธออกมาเหล่าบรรดาลูกศิษย์เองก็ไม่แพ้กันบุกเข้าโจมตีกองทัพที่มีความเกรียงไกรของเสี่ยวเหยียนโดยทันทีเสี่ยวเหยียนจ้องหน้าไปที่หยุนซานที่ตอนนี้มีความโกรธเป็นอย่างมากแต่หลังจากนั้นเขาก็ชำเลืองไปมองหยุนหยุนที่มีใบหน้าไม่รู้จะทุกข์หรือจะสุขดี สุดท้ายกล่าวขึ้นมาว่าหยุนซานไม่จำเป็นต้องใช้วาจามหิตปานนี้เจ้าสุนัขเฒ่าทำให้ปีดาข้าหายสาบสูญ ทลายล้างตระกูลเสี่ยวข้ากับสำนักม่านเมฆาเดิมก็ไม่อาจอยู่ร่วมโลกกันได้วันนี้ไม่ใช่สำนักม่านเมฆารบชื่อออกจากจักรวรรดิเจียนมาก็คือข้าเสี่ยวเหยียนกบล่างฝังกายไว้ที่นี่ถูกเสี่ยวเหยียนด่าแบบนั้นหยุนซานรู้สึกโมโหเป็นอย่างมากสุดท้ายเขาก็กล่าวขึ้นมาว่าเสียดายปีดาเจ้าไม่ได้อยู่ในมือของข้าไม่เช่นนั้นมันจะต้องทุกข์ทรมานแสนสาหัสให้สาสมกับความเกลียดแค้นในใจข้า ไม่ได้อยู่ในมือเจ้าพอเสี่ยวเหยียนฟังแบบนั้นก็รู้สึกสงสัยขึ้นมายิ้มกล่าวว่าในที่สุดก็ยอมรับว่าเจ้าเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของปีดาข้าหลังจากได้ยินแบบนั้นเสี่ยวเหยียนก็หันไปมองหยุนหยุนและกล่าวกับนางเป็นครั้งแรกว่า ตอนนี้เข้าใจแล้วกระมังปีนั้นท่านมิใช่บอกว่าสำนักม่านเมฆาไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของปีดาข้าหรือหยุนหยุนตอนนี้หน้าซีดเป็นไก่ต้มอย่างมากเนื่องจากว่าปีนั้นนางเป็นคนบอกกับเสี่ยวเหยียนเองว่าสำนักม่านเมฆาไม่มีความเกี่ยวข้องพูดย้ำกับเสี่ยวเหยียนแบบนี้แต่พอหยุนหยุนได้ยินหยุนซานเป่าประกาศออกมาแบบนั้นสุดท้ายหยุนหยุนเองก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นช่างโง่เขลาจริงๆ ที่แท้เรื่องนั้นเป็นฝีมือของท่านหยุนหยุนกล่าวกับหยุนซานหยุนหยุนจงจำไว้เจ้าคือคนของสำนักม่านเมฆาเพื่อเจ้าเด็กสารเลวที่วันๆเอาแต่คิดจะกำจัดสำนักม่านเมฆาคนหนึ่งเจ้าถึงกับกล้าขึ้นเสียงต่อข้าสิ่งที่ข้าอบรมสั่งสอนเจ้ามานานหลายปี เจ้าเอาไปโปรยทิ้งที่ไหนแล้ว ยุนซานกระชากเสียงตวาดใส่ยุนหยุน วันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกัน แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 5,000 คนภายในบ่าย 3ผมจะเพิ่มเวลาให้เป็น 15 นาที 2 คลิปที่เหลือ แต่ขอแค่ให้เกิน 5,000 นะ แต่ถ้าเกิดไม่เกินเวลาเท่าเดิมนะครับ ถือว่าเป็นข้อตกลงกันแล้วกัน เพราะช่วงนี้คนดูน้อยมาก ดังนั้นเราขออนุญาตเด้งนิดนึง ขออนุญาตแบบกระตุ้นนิดนึงนะครับนะ ใส่อะดรีนาลีนหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าหลายคนไปทำธุระอะไรกันหรือเปล่านะครับโอเคนะครับ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกัน